สวัสดีครับสำหรับ ประมาณเกือบเที่ยงวันของวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โอกาสที่จะสิ้นปีนะฮะปีเก่ากำลังจะจากไปปีใหม่กำลังจะมานะครับสำหรับวันนี้ที่ Arita Farm วังม่วงนะครับหรือแปลงมะละกอแบบฟื้นฟูหรือ Regen นะฮะ Regenerative Agriculture มาอัปเดตเพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาให้ดูว่าหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะแล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับ นะฮะ แล้วก็หลังจากนี้สิ่งที่ท่านเห็นที่เป็นดำๆอยู่ที่เป็นออกน้ำตาลเนี่ยเราใส่มูลขี้ไก่ เป็น ขี้ไก่ไข่นะฮะแต่ว่าเป็นตากมานะกลิ่นก็จะไม่ค่อยแรงและเข้มข้นไม่ใช่ขี้ไก่แกลบนะครับจะเข้มข้น นะฮะแล้วก็มะละกอที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ นะฮะมะละกออายุได้สามเดือนนะครับวันที่ยี่สิบหกครบสามเดือน วันนี้ก็วันที่สามสิบ สามเดือนกับสี่วันนะฮะมาอัปเดตเพื่อนๆดูนี่คือแปลงมะละกอแบบ regenerative agriculture นะครับเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับ ส่วนฟอร์มต้นที่แต่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเหลือสี่ต้นแบบนี้ นะฮะสำหรับตัวนี้อนาคตเราก็จะปลูกตะไคร้แซมนี่เพิ่งปลูกไปหน่อยนึงตอนนี้งานใส่ปุ๋ยเกือบเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ ขาดอีกหนึ่งร้อยลูกเดี๋ยวต้องรออีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาใส่ ไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยลูกนะฮะ เนี่ยถ้าเราทำงานใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็จะปลูกตะไคร้แซมแบบนี้นะครับคือปลูกพืชที่หลากหลายที่เขาเรียกว่า diversify ก็คือว่าปลูกพืชที่หลากหลายเพราะว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูนะฮะหลักๆนะครับขอย้ำนะครับก็จะมีอยู่สี่เรื่อง ก็คือหนึ่ง มีวัสดุคลุมดินนะฮะ เนี่ยเราก็จะคลุมฟางหรือว่ามีหญ้าเห็นไหมฮะหญ้าเราก็จะไม่ตัดเอ้ยเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ดายหญ้า เราใช้หญ้าคลุมดินนะครับซึ่งดินที่นี่ก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนนี้เขาทำพืชเชิญเดียวปลูกมะละกอนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะทีนี้อันดับที่สองก็คือว่าการปลูกพืชที่หลากหลายคำว่าหลากหลายก็คือแบบเช่นปลูกแบบหนาแน่นนะฮะกลุ่มนึงหลุมหนึ่งเนี่ยเราปลูกประมาณสี่ต้นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้มะละกอทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดเก้า ไร่เราปลูกได้ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ต้นนะครับแล้วก็ ตกต่อไร่ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบหก ต้นระยะที่ปลูกก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเมตรนะฮะ นะครับ แล้วก็การปลูกพืชที่หลากหลายอย่างที่บอกก็จะมีปลูกในกล้วยหอมทองนะครับแล้วก็ตะไคร้ส่วนวันนี้เราจะไปดูพันธุ์กล้วยคาวิดิสมาลองปลูกดูนะฮะ นี่คือเรื่องที่สองคือการปลูกพืชที่หลากหลาย นะครับสามก็คือไม่มีการไถนะฮะ ที่แปลงมะละกอแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เจ้าของเดิมเขาเอาข้าวโพดออกเขาไถไว้เนี่ยเราก็ไม่ได้ไถอีกเลยนะครับเราไถครั้งเดียวตอนทำแนวยกร่องนะครับโดยลูปหนึ่งที่เราไถนี่ก็ประมาณ ระยะที่ปลูกเนี่ยแนวคอลัมน์ ระยะสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเมตรระยะช่องไฟแนวคอลัมน์มันจะเหลือ สองจุดห้าเก้า นะครับฉะนั้นลูปหนึ่งในการยกร่องก็ประมาณ ห้าจุดสอง เมตรนะฮะเราจะยกแค่นี้นี่ฮะ ระหว่างร่องก็คือเราตีแถวคู่นี่ฮะ ก็จะเริ่มชิดกันหน่อยเพราะว่าแนวเนี้ย นะครับมันห่าง สองจุดหก เมตร แล้วเราปลูกออกมาจากแนว center อีกข้างละ สี่สิบแปดจุดสี่ เซนมันก็จะเหลือมันก็กินไปเกือบเมตรหนึ่งฉะนั้นช่องที่ท่านเห็นอยู่นี้มันระยะมันจะเหลือประมาณ หนึ่ง จุด อ่า หนึ่งจุดหก นะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เริ่มติดลูกนะครับให้ดูนะฮะนี่มะละกอฮอลแลนด์นะครับเป็นมะละกอแบบรีเจนนะครับ นี่ฮะเริ่มมีลูกแล้วนะครับมะละกอสามเดือน นะฮะ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยแนวก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้ตัด นะครับ pattern ก็จะประมาณสี่ต้นสามต้นแบบนี้ นะฮะ ต้นที่สมบูรณ์คัดเสร็จเนี่ยฮะก็จะเป็นสี่ต้นแบบนี้ นะครับโดยรูปทรงที่เราปลูกเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มันจะอ่ามันจะไม่โดน อ่าแนวต้นมันจะไม่ตรงกันมันจะเฉียงแล้วก็ shape shape ที่โคนต้นนะครับจะเห็นว่าเป็น shape ของอ่ารูปทรงของขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะฮะ ระยะจากต้นนี้ไปต้นนั้นคือฐานสามเหลี่ยมหรือ อ่าเส้นผ่านศูนย์กลางของขนมเปียกปูนด้านสั้นนี้ก็คือหกสิบเซนนะครับส่วนต้นนี้ ไปหาต้นโน้นที่ปลายแหลมของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือ อืม เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบแปดจุดสี่ คูณสองก็คือ เก้าสิบหกจุดแปด นะฮะ นะครับเพื่อนๆก็จะให้ดูเนี่ย นะครับการปลูกแบบนี้ดีอย่างไงดียังไงฮะคือว่าหนึ่งเราเพิ่มจำนวนประชากรต่อต้นในหนึ่งไร่นะครับจากปกติเมื่อก่อนผมปลูกเก่งๆก็ไร่หนึ่งสองร้อยห้าสิบต้นนะครับตอนนี้เราได้แปดร้อยเก้าสิบหกต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็กำลังบำรุงอยู่นะครับ นะฮะอีกประมาณ ห้าหก เดือนถึงจะได้ผลผลิตนะครับแล้วก็มีต้นซ่อมต้นอะไรเหมือนกันนะครับบางต้นก็โบเบเราก็มาซ่อมนะฮะ นี่ครับมาอัปเดตให้ดูทีนี้จะให้ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ พอเริ่มมี เราปลูกแบบอินทรีย์นะฮะก็จะมีมิ้มมาทำรังนี่ฮะ มิ้มมาทำรังแล้วก็เขาจะช่วยผสมเกสรหรืออะไรเงี้ยนะฮะเตรียมหาน้ำหวานในแปลงกล้วยในแปลงมะละกอนะครับ นี่ก็คือสำนักงานใหญ่นะครับ นี่เพิ่งใส่ขี้ไก่เสร็จแล้วก็รดน้ำ ขี้อ่าให้ขี้ไก่น้ำให้ขี้ น้ำขี้ไก่ซึมลงด้านล่างนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือมะละกอรีเจนนะฮะ นะครับเดี๋ยวไงก็มาคอยติดตามนะครับนี่ฮะ มะละกอสามเดือนกับ สี่วันเนี่ยฮะเริ่มติดลูกแต่ลูกเล็กหน่อยนี่ครับ ยังลูกเล็กอยู่นะครับความสมบูรณ์ก็ค่อยๆมานะครับส่วนสองต้นที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะสูงกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ช่วงบ่ายๆจะอยู่ จะมีร่มไผ่นะครับ สูงสูงกว่าประมาณสองเมตรแล้วนะครับ สงสัยเวลาเก็บต้องใช้บันไดปีนละสองต้นสามต้นนี้ นะครับ ส่วนลักษณะต้นที่เราเบนนี่ฮะต้นจะสั้น นะครับแต่เราเบนไม่ได้ทั้งหมดนี่ครับเพื่อนๆการเบนต้นข้อดีเห็นไหมฮะโคนเขาจะใหญ่ แล้วก็เริ่มดอกแล้ว นะครับ เนี่ย นะครับ เราก็จะคุมฟางแบบนี้ คุมฟางเสร็จก็จะโรยทับด้วยขี้ไก่ไข่นะครับ การทำเกษตรแบบฟื้นฟูดินหรือว่าแบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยในส่วนตัวของผมก็จะมีตกผลึก แนวหลักคิดที่ว่า พอดีมีพื้นฐานจากการศึกษาคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าธาตุย่อมเข้ากันด้วยธาตุฉะนั้นก็เลยมา apply ใช้กับการปลูกพืชนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพืชแต่ละชนิดนี้ครับเพื่อนๆเขาจะชอบมูลสัตว์ไม่เหมือนกันฉะนั้นเราต้องหาความชอบของแต่ละ ชนิดของพืชให้ได้อย่างเช่น จากประสบการณ์ที่ปลูกมะละกอฮอลแลนด์นี้ นี้นะครับจะพอทราบว่า มะละกอฮอลแลนด์เขาจะชอบมูลสัตว์ที่เป็นขี้ไก่นะครับเขาจะชอบมากฉะนั้นเนี่ยผมเลยอัดขี้ไก่ไปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาคอยติดตามนะครับจากประสบการณ์เหมือนกับที่อย่างอย่างกล้วยหอมเนี่ยอย่างกล้วยหอมนี่ก็จะชอบขี้หมูเดี๋ยวจะซื้อขี้หมูมาใส่นะครับ แล้วก็อย่าง มะพร้าวอย่างเงี้ยก็ชอบขี้หมูนะครับ เนี่ยอย่างกล้วยน้ำว้าก็จะชอบขี้ไก่ไอ้ขี้วัวอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็คล้ายๆที่ว่าขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่ไก่กินผลแต่ว่าก็จะนอกเหนือจากนั้นก็คือว่าพืชแต่ละชนิดก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูทางโน้น อ่าอีกด้านโน้นก็จะสวยหน่อย นะครับ เพราะว่าดินอาจจะดีกว่าเท่าที่สังเกต โซนสามสี่แถวด้านนี้จะมีแต่ต้นจะสวยใหญ่มากนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เท่าที่สังเกตที่พื้นดินเนี่ย มันจะมีพืชคล้ายๆพวกตระกูลถั่วหรือเปล่าไม่รู้ที่ต้นเหมือนผักโขมเนี่ยขึ้นเยอะแถวเนี้ยนะครับ เนี่ยจะทำให้มะกองามมากเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆดอกก็จะใหญ่สมบูรณ์เนี่ย นะครับ จะต้นใหญ่ๆนะครับแถวเนี้ย นะครับเพื่อนๆดูติดลูกนะครับ เนี่ย แต่ลูกก็จะยังไม่สมบูรณ์เนี่ยลูกแหลมๆงี้เราต้องคัดออกนะครับไม่สวย นะครับ ลูกไม่สวยเราจะไม่เอาไว้นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับมะละกอสามเดือนเนี่ยโซนนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะฮะ นี่พอเขาต้นใหญ่ลูกดอกเขาก็จะใหญ่ เห็นไหมครับ ติดลูกละ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไงมาอัปเดตให้ดูเนี่ยฮะ เนี่ยสี่ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับเชฟที่ถูกต้องเนี่ยกลุ่มหลุมหนึ่งจะมี หนึ่งกลุ่มหลุมจะมีสี่ต้นแบบนี้นะครับ แถวนี้จะงามมากมากก่อนนี่ครับ มาอัปเดตเพื่อนๆดูนะครับมะละกอ สามเดือนกับสี่วันนะฮะดอกใหญ่ นี่ครับเริ่มติดลูกเพื่อนๆ นี่ครับ ยังไงมาอัปเดตให้ดูนะครับเนี่ยลักษณะอย่างหนึ่งมะกอเนี่ยถ้าอุณหภูมิเขามีความเครียดหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงลูกมาก็จะเพี้ยนนี่ฮะจะเป็นลูกเหมือนกลีบมะเฟือง อย่างนี้ไม่เอานะครับเด็ดทิ้งนะครับเนี่ยนี่ก็เรียกว่าลูกกลีบมะเฟืองทั้งๆที่เป็นต้นกระเทยนะครับ ให้เพื่อนๆดู นี่ฮะเราจะหุ้มฟางแบบนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ